พิวมั่นใจว่าหลายๆคนเคยมีความรู้สึกนี้นะคะ ที่บางทีเรารู้สึกว่า เรา คุยกับเพื่อนที่เราเคยสนิทมากๆในวัยเด็กอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอีกต่อไปแล้ว คือเหมือนความคิดของเรามันเปลี่ยนไป ทัศนคติของเรามันเปลี่ยนไป พฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราอะมันเปลี่ยนไป แต่คนบางคนเขายังอยู่ที่เดิม เขายังพูดถึงเรื่องเดิมๆที่เราอาจจะเลิกพูดไปแล้ว เขาอาจจะยังทำสิ่งเดิมๆที่เราเลิกทำไปแล้ว ซึ่งพิวจะบอกว่ามันไม่มีใครผิดเลยในสถานการณ์นี้ คือไม่ว่าจะเป็นเราที่อยากจะพัฒนาตัวเอง หรือว่าจะเป็นเพื่อนเราในวัยเด็กที่เขายังรู้สึกว่าเขาโอเคที่มันเป็นแบบนั้นน่ะ คือมันไม่มีใครผิด เพราะพิวรู้สึกว่าความต้องการในชีวิตของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน คือคนบางคนเขาโอเคแล้วที่เขาเป็นแบบนั้น เขารู้สึกว่า มันไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนอะก็คือแบบนี้ก็คือโอเคแล้ว แต่สำหรับเราที่บางทีเราจะรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตเรามันยังไปได้มากกว่านี้เรายังเป็นคนที่ดีได้มากกว่านี้แน่นอนว่าเราก็อยากจะพัฒนาตัวเอง เราอยากจะหาความรู้เพิ่ม เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งมันโอเคมากๆที่เราจะรู้สึก outgrow ใครบางคน หรือรู้สึกว่าเราโตกว่าใครคนนึงมากๆ ทั้งที่ตอนเด็กๆอ่ะเราอยู่ใน pace เดียวกัน เราอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคิดเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่าการเติบโตอ่ะมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเติบโตพร้อมกันเสมอไป คือเราอาจจะโตกว่าใครบางคน หรือว่าใครบางคนเขาอาจจะโตกว่าเรา คือทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองอะ เราบางเส้นทางในชีวิตอะมันก็อาจจะมีแค่เราที่อยากจะเดินต่อ คืออันเนี้ยเหมือนเป็น topic ที่พิวได้รับคำถามบ่อยมากๆนะคะ เวลาพิวตั้ง Q&A ใน IG Story พิวอย่างเงี้ย คือจะมีคนถามพิวว่าแบบ เอ้ยแบบรู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยค่ะ รู้สึกเหมือนเข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้ รู้สึกเหมือนคุยกับเพื่อนไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วพิวรู้สึกว่า มันเป็น topic ที่พิวอยากจะมาพูดมากๆ เพราะพิวรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน คือพิวรู้สึกว่าแบบช่วงเวลาที่พิวกำลังทำอะไรบางอย่าง หรือพิวกำลังสร้างอะไรบางอย่างอะ มันเป็นช่วงเวลาที่พิวรู้สึกว่ามันเหมือนมีแค่เราอะมันเหมือนมีแค่เราจริงๆที่อยากจะเดินบนเส้นทางเนี้ย ซึ่งพิวไม่รู้สึกว่าแบบพิวน้อยใจหรือว่าอะไรเลยนะ เพราะพิวรู้สึกว่าแต่ละคนอะมีความต้องการในชีวิตที่ไม่เหมือนกัน แล้วมันก็โอเคมากๆที่เราจะเดินบนเส้นทางที่เราอยากจะไปอะ ไม่ใช่เพราะเราต้องการจะเดินเส้นทางนี้ เพราะว่ามีเพื่อนเราอยู่เคียงข้างอะนึกออกปะ วันนี้นะคะ topic ที่พิวจะมาพูดก็คือการที่เราโตไม่ทันกันในความสัมพันธ์ ซึ่งมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์อะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบความรัก ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน ความสัมพันธ์แบบไหนก็แล้วแต่ โดยเราจะแบ่งเป็น2 part นะคะ ก็คือ part แรกก็คือทำไมเราถึงมีความรู้สึกนี้ กับ part ที่2ก็คือทำยังไงเราถึงจะสามารถรับมือกับความรู้สึกนี้ได้ part แรกนะคะ ก็คือทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราโตกว่าเพื่อนคนอื่น หรือว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราโดดเดี่ยว คำตอบก็คือเราอาจจะโตขึ้น แต่ว่าคนบางคนอ่ะเขายังอยู่ที่เดิม คือพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่าใครผิดอ่ะกับการที่เราโตไม่ทันกัน แต่บางทีเหมือนแค่เส้นทางชีวิตของเราอ่ะมันไปกันคนละทาง มันเหมือนเรามีจุดนัดพบเจอเพื่อนอย่างเงี้ยที่สยาม แต่บางคนอาจจะโอเคไปต่อที่สถานีสีลม แต่อีกคนนึงอาจจะไปต่อที่สถานีพร้อมพงษ์อย่างเงี้ย ซึ่ง จุดที่เราแยกกันน่ะก็คือที่สยามนึกออกปะแล้วมันก็โอเคมากๆที่เราจะไปต่อตามเส้นทางของเรา คือไม่ใช่ว่าแบบบ้านเพื่อนอยู่สีลมแล้วเพื่อนจะต้องมาส่งเราถึงพร้อมพงษ์อย่างเงี้ย คือมันก็แบบ ไม่ใช่อ่ะทุกคนนึกออกปะพิวก็เลยรู้สึกว่าแบบคือมันไม่มีใครถูกมันไม่มีใครผิด แต่ก็คือแค่ว่าชีวิตเรามันไปกันคนละเส้นทาง อย่างที่สองนะคะ คือการเติบโตอ่ะมันทำให้เหมือนความต้องการในชีวิตของเราอ่ะมันเปลี่ยนไป คือในตอนเด็กๆอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเราอ่ะอยากมีเพื่อนเยอะๆ เพราะว่าการที่เรามีเพื่อนเยอะๆอ่ะมันเหมือนทำอะไรง่ายอ่ะทุกคนลองนึกดูนะ ถ้าเกิดเรามีเพื่อนเยอะเวลาเราทำงานกลุ่มอย่างเงี้ยมันก็จับกลุ่มง่าย หรือเวลาเราจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยมีเพื่อนให้ชวนมีเพื่อนให้ไป คือมันสนุกอะเอาง่ายๆ มันทั้งสนุกมันทั้งง่าย แล้วมันก็คือมีความสุขเฮฮา แต่พอเราโตขึ้นอะความต้องการเรื่องเพื่อนของเราอะมันอาจจะเปลี่ยนไป เราอาจจะไม่ได้อยากมีเพื่อนเยอะแยะมากมาย เราอาจจะไม่ต้องการความสนุกเฮฮาอะไรมากมายเหมือนตอนเด็ก ๆ อีกแล้ว พอโตมาเราอาจจะแค่ต้องการความสงบสุขในชีวิต ซึ่งความสงบสุขในชีวิตมันก็ คือการที่เพื่อนเราอาจจะไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่าเป็นเพื่อนที่มีคุณภาพนึกออกปะหรือเราอาจจะมาโฟกัสกับหน้าที่การงาน หรือเราอาจจะมาโฟกัสกับการเจริญเติบโต หรือว่าเราอาจจะมาโฟกัสกับการพัฒนาตัวเอง คือโฟกัสของตอนโตกับตอนเด็กอะมันไม่เหมือนกันอีกแล้ว แล้วพอเราโตขึ้นที่เราเริ่มให้ความสำคัญกับความสงบสุข ให้ความสำคัญกับสุขภาพจิต ให้ความสำคัญกับ mental health อะเราก็จะเริ่มตัดคนบางคนออกไปจากชีวิตเราโดยอัตโนมัติ ซึ่งมันก็โอเคมากๆ มันเหมือนเป็นกลไกของร่างกายที่เราเอาไว้ปกป้องตัวเอง เราก็จะเริ่มดึงตัวเองออกจากคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ เราก็จะเริ่มดึงตัวเองออกจากคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยดีกับชีวิต อย่างที่3นะคะ สิ่งนี้คือพิวรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็คือการที่เราอะรู้คุณค่าของตัวเอง แล้วพอการที่เรารู้คุณค่าของตัวเองอะมันทำให้เรารู้ว่าเอ้ย บางความสัมพันธ์อะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราอีกต่อไปแล้ว มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยก็เราเห็นคุณค่าของตัวเองแบบเนี้ย เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ หรือว่ากลุ่มแบบนี้อีกต่อไปแล้ว แล้วพอเราเห็นคุณค่าของตัวเอง พอเราเริ่มรักตัวเองเนี้ย เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยใครหวังดีกับเรา ใครไม่หวังดีกับเรา ใครทำให้เรารู้สึกไม่ดี ใครทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ ใครทำให้เรารู้สึกคิดเล็กคิดน้อยกับตัวเอง พอเราเริ่มมาสังเกตได้อะพี่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนสัญญาณที่ทำให้เรารู้ว่าเรากำลังเติบโตอะ เพราะว่าเราก็จะเริ่มเห็นความเป็นจริงมากขึ้น เหมือนเรามองจาก bird eye view มองจากที่สูงอะเราก็จะเริ่มเห็นความจริงว่าแบบ เอ้ย อ๋อ โอเค คนนี้เป็นแบบนี้นะ คนนู้นเป็นแบบนู้นนะ คนนี้หวังดีกับเรานะ คนนี้ไม่ได้หวังดีกับเรานะ คือมันเหมือนเรากลับมามีสติอยู่กับตัวเองมากขึ้นก็ประมาณนี้นะคะ สาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกแบบนี้ รู้สึกว่าเรากำลังเหงา รู้สึกว่าเรากำลังโดดเดี่ยว รู้สึกว่าเรากำลังโตกว่าใครบางคน หรือว่าโตไม่ทันใครบางคน ต่อมานะคะ part ที่2 7 วิธีทำยังไงเราถึงจะรับมือกับความรู้สึกนี้ได้ อย่างแรกเลยคือเราต้องยอมรับว่ามันเหมือนเป็นฤดูเปลี่ยนผ่านของชีวิต ชีวิตของคนเราทุกคนอ่ะมันเหมือนฤดูในธรรมชาติอ่ะ ที่โอเค คนบางคนเขาอยู่กับเราในฤดูร้อน คนบางคนเขาอยู่กับเราในฤดูใบไม้ผลิ คนบางคนเขาอยู่กับเราในฤดูหนาวอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้หมายความว่าคนที่เขาไม่ได้อยู่ในทุกฤดูของเราอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่ดี แต่มันคือแค่ว่าความสัมพันธ์นั้นน่ะมันทำหน้าที่ของมันเสร็จสมบูรณ์แล้วอะ คือทุกคน get feel ป่ะเหมือนฝนมันก็คือตกในฤดูฝนอย่างเงี้ยพอมันเป็นฤดูร้อนมันก็ไม่ได้มาตกบ่อยเท่าฤดูฝนแล้วอะ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอายุขัยของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหน้าที่ของมัน มันไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์นั้นอะมันไม่มีคุณค่า หรือว่าความสัมพันธ์นั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี แต่ก็แค่ความสัมพันธ์นั้นนะมันหมดหน้าที่ของมันแล้วในชีวิตของเรา อย่างที่สองนะคะ คือการไม่ต้องฝืนว่าตัวเองกำลังรู้สึกว่าเราโอเค คือพี่รู้สึกว่าการที่เรา outgrow ใครบางคนอะ เราก็เศร้านะ มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราโตกว่าเขาแล้วเรารู้สึกดีกว่าเขาอย่างเงี้ย คือบางทีมันรู้สึกเหงา มันรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วมันก็รู้สึกเสียใจเสียดายความสัมพันธ์นั้นๆ แล้วก็คิดว่า เฮ้ยเราอยากให้คนคนนี้เขาโตทันเราจังเลยอะ เราอยากคุยกับเขารู้เรื่องนะ เรายังอยากเป็นเพื่อนกับเขาเหมือนเดิมนะ แต่เราไม่สามารถไปบังคับเขาได้อะว่าแบบเฮ้ยเธอต้องโตให้ทันฉันนะ เธอต้องคุยเรื่องนี้กับฉันให้รู้เรื่องนะ คือมันเป็นไปไม่ได้อะการที่เรามีความรู้สึกแบบเนี้ยพิวจะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ปกติมากๆ เพราะเราก็คือมนุษย์คนหนึ่ง เรายังต้องการ socialize กับคนอื่น เรายังต้องการสังคม แต่บางทีสังคมเก่าของเราอะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตัวตนที่เราอยากจะเป็น หรือว่าตัวตนในอนาคตของเราที่เราอยากจะไปให้ถึงอีกต่อไปแล้วอะพิวไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนกำลังสูญเสียใครในชีวิตหรือว่าอะไรแบบนั้น แต่ว่าพิวอยากให้ทุกคนรู้ว่า ทุกครั้งที่ทุกคนเสียอะไรบางอย่างในชีวิตไปอะมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆว่าทุกคนกำลังเหมือนเปิดเส้นทางให้ตัวเองได้เจออะไรใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิม ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มันตอบโจทย์เรามากกว่าเดิม อย่างที่3นะคะ คือการอย่าไปฝืนตัวเอง ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ใช่อีกต่อไป คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปฝืนตัวเองให้คุยกับคนที่เรารู้สึกว่าเราคุยไม่รู้เรื่องอะ ทุกคนลองนึกดูนะว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆ เหมือนเราสอนกขคงให้เด็กอนุบาลฟังอย่างนั้นอะคือมันเหมือนต้องมาสอนอะไรกันตั้งแต่ต้นอะซึ่งพี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ดีอะมันไม่จำเป็นต้องมีใครสอนใครแบบว่าขนาดนั้นเลยอะ คือพี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ดีอะมันก็คือแค่ว่าเราคุยกันรู้เรื่อง แล้วเราก็ไม่ต้องไปฝืนตัวเองอยู่กับคนที่เขาทำให้เรารู้สึกแย่อะ คือเราจะฝืนตัวเองอยู่กับคนที่เรารู้สึกแย่ทำไมอะ คือมันไม่มีประโยชน์เลย แล้วมันก็เสียเวลา แล้วพอกลับบ้านมาก็แบบนอย งง สับสน คือเอาง่ายๆคือมันไม่มีความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นเลยกับการที่เราเอาตัวเองอะไปอยู่ใกล้คนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะความสัมพันธ์ที่ใช่หรือว่าเพื่อนที่ใช่อะ เราก็จะคุยกันรู้เรื่องโดยที่เราไม่ต้องฝืนไม่ต้องพยายามอะไรเลย ทุกคนลองนึกดูเวลาที่ทุกคนเจอเพื่อนอย่างเงี้ย ทุกคนต้องมานั่งคิดป่ะว่าทุกคนจะแบบคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องอะ คือไม่มีความคิดนี้ เพราะว่ามันคือแบบคำว่าศีลเสมอกันอะคำว่าศีลเสมอกันมันเหมือนแบบเอ้ยเจอหน้ากันมองตารู้ใจคุยกันรู้เรื่องมันแบบ คือมันง่ายมันสบายแล้วมันก็สนุกด้วย คือมันแค่นี้เลยทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีใครฝืนที่จะต้องคุยกันอะแต่โอเคมันเป็นธรรมชาติมันเป็นอะไรที่ เรารู้อยู่แล้วว่าเราคุยกันรู้เรื่อง อย่างที่4นะคะ คือการกลับมาโฟกัสที่ตัวเราเอง ทุกครั้งที่เราห่างออกจากใครบางคนอะ มันเหมือนสร้าง space มันเหมือนสร้างพื้นที่ว่างให้ตัวเราอะได้ค้นหาตัวเอง มันเหมือนการที่เรามีพื้นที่ว่างเพื่อเอาไว้สร้างเวอร์ชั่นใหม่ของเราที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราชอบเวอร์ชั่นเนี้ย เราอยากเป็นเวอร์ชั่นเนี้ย พอทุกคนกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ทุกคนก็จะรู้แล้วว่า เอ้ย ฉันชอบอะไร ฉันไม่ชอบอะไร ฉันชอบเรียนเรื่องไหน ฉันไม่ชอบเรียนเรื่องไหน เราอาจจะกลับมาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองมากขึ้น อ่านหนังสือมากขึ้น เจอคนใหม่ๆมากขึ้น เล่นกีฬาใหม่ๆ ลองอะไรใหม่ๆ ไปที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยไป แล้วพี่บอกเลยนะว่าทุกครั้งที่ทุกคนพัฒนาตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนน่ะมีความสุขมากๆ แล้วเพื่อนที่ทุกคนดึงดูดเข้ามาในชีวิตอะก็จะเป็นเพื่อนที่ เรียกว่าไงอะเหมือนเป็นเพื่อนที่มี mindset คล้ายๆกัน มันเหมือนแบบ คนเหมือนกันก็ดึงดูดคนเหมือนกันอะเพราะว่าคนที่เป็นสีดำกับคนที่เป็นสีขาวอะยังไงมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว คนที่เป็นสีขาวก็ไปอยู่กับสีขาว คนที่เป็นสีดำก็ไปอยู่กับสีดำ มันถึงจะไปกันรอด อันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นกลไกธรรมชาติอะว่าอะไรที่มันไม่เหมือนกันอะมันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ อย่างที่5นะคะ คือการที่เรา outgrow คนอื่นอะมันไม่ได้แปลว่าเราเกลียดเขา แต่มันคือการที่เราอะกลับมารักตัวเราเอง คือมันไม่ใช่ว่าเราเกลียดเขา มันไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบเขา มันไม่ใช่ว่ามันมีความรู้สึกที่ไม่ดีระหว่างเรา แต่มันก็คือแค่ว่าเราอะรักตัวเองมากพอที่จะเดินต่อในเส้นทางที่ไม่ได้มีใครอยากเดินไปร่วมกับเรา พี่ว่ามันเหมือนการที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนอะ แล้วเสร็จปุ๊บเราอะอยากจะขึ้นไปจุดชมวิว แต่เพื่อนอะโอเคที่จะอยู่แค่ข้างล่าง ทุกคนนึกออกปะ แล้วบางทีมันอาจจะมีแค่เราคนเดียวที่ขึ้นไปจุดชมวิวตรงนั้น แล้วมันก็โอเค คือเพื่อนที่รออยู่ข้างล่างเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เขาอาจจะแค่ว่าโอ้โหเหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้โอเคพอใจ พอใจก็จบ แต่เราไม่พอใจ เราอยากจะเห็นวิวสูงๆ เราก็แค่ไปต่อคนเดียวแค่นั้นเอง มันไม่ได้มีอะไรผิด แล้วมันก็โอเคมากๆ มันโอเคสำหรับเรา แล้วมันก็โอเคสำหรับเขาด้วย คือมันแค่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายแค่นั้นเอง อย่างที่ 6 นะคะ ขอบคุณบทบาทของคนคนนั้นที่เขามีในชีวิตเรา แทนที่ทุกคนน่ะจะไปโกรธว่าแบบเอ้ยทำไมเธอไม่โตให้ทันฉัน ทำไมเธอไม่คุยเรื่องนี้กับฉันให้รู้เรื่อง ให้ทุกคนน่ะเปลี่ยนใหม่เป็นว่าขอบคุณนะที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตเรา เราก็สอนเราอะไรหลายๆอย่าง ขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่เราเคยมีด้วยกัน ที่เราหัวเราะด้วยกัน ที่เรามีความสุขด้วยกันในตอนที่เรายังเด็ก เพราะพิวมั่นใจว่าทุกความสัมพันธ์น่ะ คนคนนั้นน่ะเขาอยู่กับเราในช่วงที่เราต้องการเขาที่สุดแล้วแหละ คือในตอนเด็กๆอ่ะ เราอาจจะรู้สึกว่าเรารักเพื่อนคนนี้มากๆ เขาอยู่กับเราในช่วงเวลาที่เรา ตกต่ำ เขาอาจจะอยู่กับเราในช่วงเวลาที่เรามีความสุข เขาอาจจะอยู่กับเราในช่วงเวลาที่เรามีความทุกข์ คือเราก็แค่ขอบคุณความสัมพันธ์นั้น ขอบคุณคนคนนั้นที่เคยเข้ามาในชีวิตเรา คือมันแค่นี้ก็คือพอแล้ว อย่างที่ 7 อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือการเปิดรับคนใหม่ๆที่เขาอไลน์กับเรา หรือว่าคนที่เขาศีลเสมอกับเรา คือพิวบอกเลยนะ ว่าการที่เราเปลี่ยนตัวเองไปเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอะ ทุกคนรู้ป่าวว่าเราจะดึงดูดคนที่เขาเหมือนเราเข้ามา มันเหมือน marketing อะสมมติง่ายๆ ทุกคนเป็น skincare แล้วทุกคนก็แปะป้ายไว้ว่าโอเค ฉันช่วยรักษาสิว แล้วทุกคนคิดว่าคนที่เขาซื้ออะเขาจะเป็นคนผิวแห้งไหม เขาจะเป็นคนหน้าใสๆที่มาซื้อผลิตภัณฑ์นี้ปะ คือมันเป็นไปไม่ได้อะ คือเหมือนพอเรา label ตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นคนรักตัวเอง เฮ้ยฉันเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง คนที่เขาเข้ามาหาเราแล้วเขาไม่รักตัวเอง เขาจะมาอยากเข้าหาเราปะ คนที่เขาไม่อยากพัฒนาตัวเอง เขาจะอยากมาคุยกับเราปะ คือมันเป็นไปไม่ได้อะก็เหมือนกับการที่คนที่เขาไม่ได้เป็นสิวอะเขาก็ไม่อยากซื้อสกินแคร์สำหรับคนเป็นสิวอะคือมันแค่นี้เลย แล้วพี่รู้สึกว่ามันจริงมากๆที่แบบอะไรที่มันเหมือนกันอะมันก็จะดึงดูดกันเสมอ เพราะเนี่ยมันคือธรรมชาติอะแล้วทุกครั้งที่ทุกคนเอาตัวเองอะไปอยู่ใน environment ใหม่ๆ เอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆอะสมมติทุกคนไปเล่นกีฬาอย่างเงี้ย คนที่ทุกคนเจออะก็จะเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬา เพราะคนที่เขาไม่ชอบเล่นกีฬาเขาจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ คือเขาก็ไม่มาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าทุกคนไปเล่นโยคะ คนที่ทุกคนเจอก็จะเป็นคนที่ชอบเล่นโยคะ คือมันไม่มีทางที่แบบเฮ้ยฉันเกลียดโยคะมากแต่ฉันมาอยู่ในคลาสโยคะ คือมันก็คงจะมีแหละ แต่ว่าพิวรู้สึกว่ามันยากอะ <laughs> คือมันยากมากๆที่แบบคนที่จะไม่ชอบโยคะ แล้วจะเอาตัวเองมาอยู่ในคลาสโยคะอย่างเงี้ย ยกเว้นว่าเขาว่าอยากจะเรียน เขามีความชอบ เขามีความสนใจ เขาก็เลยเอาตัวเองมาอยู่ตรงนี้นึกออกปะ คือไม่ว่าทุกคนจะเป็นใคร ไม่ว่าทุกคนจะมีความชอบแบบไหนอะ คือพิวบอกเลยว่าเพื่อนคนนั้นหรือว่าคนคนนั้นที่ทุกคนอยากจะเป็นเพื่อนด้วยอะ เขากำลังรอทุกคนอยู่ เขากำลังรอให้ทุกคนอะพัฒนาตัวเองไปเป็นเวอร์ชันที่เข้ากับเขาอยู่ แล้วพี่บอกเลยว่าความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆที่เราได้เจอเพื่อนใหม่ที่เขาศีลเสมอกับเราในตอนที่เราพัฒนาตัวเองแล้วอะ มันเหมือนเราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้แบบไวมากๆ มันเหมือนเราได้เจอคนที่แบบ เฮ้ยแบบคิดเหมือนเราอะเราทุกบทสนทนาทุก moment ที่เราใช้ด้วยกันอะมันเป็นอะไรที่แบบ สนุก มันเป็นอะไรที่มีประโยชน์ มันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากๆอะก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด 7 ข้อ คือพิวรู้สึกว่าการที่เราโตไม่ทันกัน หรือว่าการที่เราศีลไม่เสมอกับใครบางคนอะมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมากๆ คือคนทุกคนที่เขาเข้ามาในชีวิตเราอะเขาไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่ไปตั้งแต่ต้นจนจบนึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเจอเพื่อนคนหนึ่งหรือว่าใครคนหนึ่งในชีวิตอะที่เขาอยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบอะ อันเนี้ยคือพิวแบบ คือพิวขอเรียกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือน soulmate อะ คนที่เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นจนแบบจนเราโตขึ้นเขาก็ยังโตทันเราอย่างเงี้ย คือพิวรู้สึกว่าถ้าเกิดทุกคนมีความสัมพันธ์แบบนี้ในชีวิตอะ พิวอยากให้ทุกคนแบบว่ารักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ดีที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนรู้สึกว่าโอเค คนบางคนเข้ามาแล้วก็ไปอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ในอนาคตของเราในปัจจุบันของเราอะ เรายังมีโอกาสได้เจอคนอีกแบบ เยอะมากๆมากๆมากๆแล้วพิวบอกเลยว่าพิวไม่ได้โกหก คือพิวพูดจริง ๆ ว่ามันมีคนอีกเยอะมากจริง ๆ ที่รอให้ทุกคนอะไปรู้จัก มันมีคนอีกเยอะมากจริง ๆ ที่เขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเรา เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่เขาอยากจะเดินบนเส้นทางเดียวกับเราไปตลอดนึกออกปะคนบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกนะประมาณครึ่งทางแล้วอีกครึ่งทางก็ต่างคนต่างไป มันก็ได้ มันก็โอเค มันก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยในระหว่างทางเราก็มีความทรงจำที่ดีร่วมกัน เฮฮาปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่ แต่ในช่วงที่เราแยกกันอะโอเค มันอาจจะเหงาบ้างระหว่างทาง แต่ตรงปลายทางอะทุกคนก็ไม่รู้ไงว่าทุกคนจะเจออะไร ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าขอบคุณทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ทำให้ทุกคนอะได้มาเจอเพื่อนคนนี้ก็ได้ในอนาคต แต่ทุกคนจะไม่มีทางเจอคนคนนั้น หรือว่าเจอเพื่อนคนนั้นเลย ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เคยแยกกับความสัมพันธ์เดิม ถูกปะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิม การบ้านของเรา อย่างแรกเลยให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์ที่ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนโตกว่าใครบางคนไหมในความสัมพันธ์ แล้วหลังจากที่ทุกคนผ่านช่วงเวลานั้นมาได้อะทุกคนเจอเพื่อนใหม่ที่ศีลเสมอกับทุกคนไหม หรือว่าทุกคนรู้สึกยังไงในช่วงเวลานั้น ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ อย่างที่สองนะคะ ใครที่กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะคะ พิวก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์3ข้อที่ทุกคนจะเลือกเอาไปปรับใช้ดูนะ คือพิวรู้สึกว่าในทุกข้อที่พิวพูดไปในวันเนี้ยมันก็อาจจะมีบางข้อที่แบบว่าบางคนเขาไม่ได้เผชิญอยู่ แต่ว่าพิวมั่นใจว่ามันจะต้องมีบางข้อที่ทุกคนรู้สึกว่าแบบเอ้ย เอาอันนี้ไปลองทำดีกว่า ก็ลองเลือกไปทำดูนะ แล้วก็เลือกข้อไหนไปทำก็สามารถคอมเมนต์บอกพิวได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้พิวนะ พิวมั่นใจว่าการที่เราจบบางความสัมพันธ์ไป หรือว่าการที่เราโตไม่ทันใครบางคน หรือว่าการที่เราโตกว่าใครบางคนอะมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ แล้วพิวก็มั่นใจว่าทุกคนในที่นี้นะคะ ที่ดูกันมาถึงตรงเนี้ย จะได้เจอเพื่อนที่ศีลเสมอกับเรา จะได้เจอเพื่อนที่ดีต่อ soul ของเรา ดีต่อจิตใจของเราอย่างแน่นอนค่ะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย